ต่อไปเป็นวาระที่ห้านะครับเรื่องการบรรยายผลงานทางวิชาการของราชบัณฑิตและภาคีสมาชิกนะครับเรื่องการประเมิน และพัฒนานโยบายสาธารณะ กรณีร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรพศนะครับ ก็ขอขออนุญาต เริ่มเลยนะครับว่า ว่ารายงานนี้ผม เขียนเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นอีกประมาณสองวันนะครับเอ่อครม.ก็มีมตินำเสนอวันพฤหัสวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับก็ครม.ก็เสนอเสนอเข้าสภา เสนอว่ามีมตินำเข้าสู่สภานะครับก็ก็เขียนเสร็จก่อนที่ ที่ครม.จะ จะจะมีมีมติส่งเข้าสภานะครับ คือคือรายงานนี้ก็เริ่มจากทางที่ท่าน อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณได้เล่ากระบวนการที่อยู่ใน ในสำนักงานกฤษฎีกานะครับซึ่งท่านก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็บอกว่ามันมีช่องทางที่จะ ที่จะได้โปรเซสเข้าไป แล้วก็ อาจจะอยู่ในชั้นกรรมาธิการก็เราก็อาจจะมีโอกาสที่จะนำประเด็นต่างๆทางวิชาการเสนอเพื่อให้เขาพิจารณาเพื่อจะปรับปรุงอะไรต่างๆนะครับนั่นก็ก็เรียนให้ทราบว่าเอ่อ ว่ารายงานนี้โดยทั่วไปนะผมก็รับผิดชอบมาทำประเมินร่าง ร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงนะครับในร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงเนี่ยก็มีมีกติกาว่ามี มี กิจกรรมนะครับสี่บวกหนึ่งนะครับคือมีคาสิโน บวกกับบวกกับสถานมหรสพบวกกับ ห้างสรรพสินค้าบวกกับหอประชุมวิชาการสี่บวกหนึ่งก็ถือว่าเป็นคาสิโนได้แล้วก็ใน ในร่างพระราชบัญญัตินี้ก็มีสาระสำคัญนะครับเช่นมีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายมาพิจารณาว่า จะตั้งที่ไหนจะจะมีกี่แห่งนะครับมีคณะกรรมการบริหารมีสำนักงานควบคุมการดำเนินการนะครับแล้วก็มีการออกแบบโครงสร้างของกฎหมายเฉพาะเพื่อจะเอื้ออำนวยให้ผู้ที่ผู้ที่ประมูลผู้ที่ผู้ที่ ผู้ที่ขออนุญาตเนี่ยอาจจะต้องลงทุนเช่นใบอนุญาตหมื่นหนึ่งหมื่นล้านบาทนะครับเขาจะได้ก่อสร้างทุกอย่างเสร็จทันเวลาก็เป็นเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจในการแก้ปัญหาต่างๆได้นะครับไม่เช่นนั้นถ้าเสร็จไม่พร้อมกันเนี่ยก็จะทำให้การประกอบธุรกิจทางด้านนี้ทำทำได้ยากนะครับ ในในภาพรวมเนี่ยก็มีมีสาระ มีสาระของกฎหมายนะครับซึ่งซึ่งก็ ในช่วงแรกนี้ก็ผ่าน ผ่านไปที่ครม.มีมติเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับอนุมัติหลักการร่างนะครับแล้วก็ส่งไปที่กฤษฎีกานะครับกฤษฎีกาก็พิจารณาเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับแล้วก็แล้วก็สุดท้ายก็มีการนำเข้าครม.ในช่วง ช่วงหลังจากที่ลงมติไว้วางใจไว้วันหนึ่งนะครับก็คงเป็นวันพฤหัสไม่ได้เป็นการประชุมครม.ตามปกตินะครับ ส่วนงานของผมนี่ก็เสร็จเสร็จก่อนวันที่ ก่อนที่ครม.จะมีมตินะครับในในภาพรวมเนี่ยนะครับผมผมจะเรียนว่าเนื่องจากมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับก็ได้มีการประเมินประเมินนโยบายนี้ในภาพรวมนะครับ โดยเฉพาะมีการประเมินนโยบายนี้โดยโดยพิจารณาจากรากฐานทางทฤษฎีนะครับว่าคาสิโนในสถานบันเทิงแบบครบวงจรเนี่ย มีวิธีมีทฤษฎีทางวิชาการใดที่สนับสนุน นะครับคือ X เนี่ยจะเกิด Y ได้ไหมนะครับมีการสร้างรายได้มีอะไรต่างๆเอ่อเกิดประโยชน์อะไรต่างๆมากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีการประเมินว่ามีทฤษฎีทางวิชาการใดที่คัดค้านนะครับ ตลอดจนมีการนำการประเมินโดยมีการนำหลักฐานเชิงประจักษ์ ทางด้านการบริหารจัดการคาสิโนใน ในสถานบันเทิงแบบครบวงจรของประเทศต่างๆเนี่ยมา มาประกอบการพิจารณานะครับ ซึ่งอยากจะเรียนว่าในเบื้องต้นเนี่ยได้ข้อสรุปว่า แม้หากร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงนี้ เมื่อนำไปสู่การออกกฎหมายและเมื่อสู่นำไปสู่การนำไปปฏิบัติแล้วเนี่ย หากประโยชน์ทางเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นได้จริงทั้งหมดนะครับตาม ความมุ่งหมายนะครับแต่ก็จะต้องแลกกับปัญหาต่างๆทางสังคมที่ที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ครับ ก็คือมีอาจจะมีการเกิดขึ้นของอาชญากรรมในลักษณะต่างๆนะครับ เช่นเรื่องการฟอกเงินนะครับมีปัญหาทาง ศีลธรรมและค่านิยมของสังคมตามมานะครับแล้วก็จะสะสมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะสำหรับสังคมไทยเองก็อาจจะ เกิดความเสื่อมทรามไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ อาจจะมีการสร้างค่านิยมที่สนับสนุนให้คนส่วนหนึ่งในชาติหรือว่า มีอาชีพหรือว่าต้องยังชีพโดยอาศัยการพนันนะครับและมีอาจจะมีบางส่วนที่ติดการพนันนะครับอีกทั้งก็ยังเป็นการเป็นแหล่งดึงดูดให้มีกลุ่มที่แฝงตัวเป็น นักท่องเที่ยวมาเล่นพนันนะครับนำเงินที่ผิดกฎหมายมาฟอก แปลงเป็นเงินที่ออกมาจากคาสิโนอย่างถูกกฎหมายนะครับซึ่งในกรณีของประเทศไทยเนี่ย ความสามารถในการบังคับใช้กฎหมายของพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ยังยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นะครับยังมีข้อบกพร่องแล้วก็ปัญหาการทุจริตอยู่มากนะครับ และก็ จากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องบ่อนเถื่อนนะครับและการพนันออนไลน์ที่ ที่ไม่สามารถจะดำเนินการปราบปรามให้ให้บังเกิดผลได้แล้วก็จะยิ่งมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาทางสังคมที่ที่จะทวีมากขึ้น และยากที่จะแก้ไขนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยความสูญเสียทางเศรษฐกิจนะฮะรายได้ที่ประเทศจะได้จริงตามที่คาดไว้ก็ก็จะลดน้อยลงนะครับและอาจจะมี ผลต่อความอยู่รอดของธุรกิจของผู้ประกอบการตลอดจนความเสื่อมโทรมของเมืองพื้นที่คาสิโน และชุมชนตามมาตามเป็นลำดับนะครับ ในการในในประการสำคัญก็อาจจะกลายเป็นปัญหาในระดับชาติและเป็นชนวนของความขัดแย้งของคนในสังคมไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นภาพรวมครับที่ ที่ได้มาจากผลของการประเมินนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ในส่วนของ การประเมินในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็ ก็อยากจะเรียนว่าในในร่างพรบเนี่ยมันจะมีความ มีความคลุมเครือ หลายประการนะครับเอ่อคลุมเครือในประเด็น ในประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ เรื่องของสถานที่ว่าจะมีกี่แห่งนะครับ เรื่องของการที่ไปให้คณะกรรมการนโยบายเนี่ยกำหนด พื้นที่ที่จะให้จัดตั้งคาสิโนนะครับโดยที่อาจจะไม่มีการประมูลหรือไม่มีการแข่งขันนะครับอาจจะเป็นเป็นการกำหนดโดยคณะกรรมการนโยบายอันนี้ก็เป็นประเด็นซึ่งทำให้ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์สาธารณะด้วยนะครับ แล้วก็ยังขาด ขาด แนวทางหรือมาตรการที่ชัดเจนนะครับซึ่งจะต้องซึ่งจะต้องทำต่อไปครับว่าจะแก้ปัญหาเรื่องเรื่องการฟอกเงินอย่างไรนะครับแก้ปัญหาเรื่องเรื่องอาชญากรรมในด้านอื่นที่ตามมาอย่างไรนะครับแล้วก็ส่วนเหล่านี้ก็เป็นส่วนซึ่งทำให้ เอ่อ เกิดความไม่มั่นใจว่าว่า ว่า นโยบายนี้นะถ้าหากว่าเป็น X เนี่ยมันจะเกิดมันจะส่งผลถึง ถึง outcome ตามที่ต้องการไหมนะครับคือจะทำให้เกิดเกิดผล ผลที่ ที่ที่เราต้องการ ตามมาหรือหรือไม่แค่ไหนเพียงใดนะครับเกิดการจ้างงานในหลายภาคส่วนจริงไหมนะครับเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ ได้จริงไหมนะครับนะครับก็รวมตลอดถึงเรื่องของการพัฒนาเมืองก็จะต้องเอ่อเอ่อต้องดูว่าจะเกิดขึ้นมาได้หรือไม่นะครับในขณะเดียวกันก็จะมีปัญหาต่างๆในในส่วนของความ ความความคลุมเครือนะครับนั้นในในภาพรวมเนี่ยเอ่อ เอ่อ ในภาพรวมเนี่ยก็คือ ร่างกฎหมายเนี่ยก็ยังมีเรื่องของความไม่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ความไม่เวลาไม่มีเวลาเพียงพอหรือความไม่พร้อมในการ ออกแบบร่างกฎหมายนี้ชัดเจนนะครับว่าจะแก้ปัญหาเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นในเชิงเชิงเชิงสังคมอย่างไรนะครับ ทีนี้ในเชิงทฤษฎีเนี่ยเรามาดูว่า ว่าร่างกฎหมายเนี่ยมันมีทฤษฎีที่สนับสนุนหรือไม่นะครับซึ่งก็จากการศึกษาเนี่ยเราก็พบว่ามีทฤษฎีที่สนับสนุน หลายด้านนะครับเช่นทฤษฎีการทางพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยก็อาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดย โดยดึงดูดนักท่องเที่ยวมีการสร้างงานแล้วก็เพิ่มรายได้จากภาษีนะครับ มีทฤษฎีการฟื้นฟูฟื้นฟูเมืองนะครับ support นะครับ นะครับถ้าหากว่าเราเลือกสถานที่ที่ก่อสร้างที่เหมาะสมก็จะทำให้เกิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับมีดึงมีการดึงดูดการลงทุนแล้วก็มีการเพิ่มมูลค่าที่ดินในพื้นที่ที่เสื่อมโทรมได้นะครับ แล้วก็มีทฤษฎีการเติบโตที่ขับเคลื่อนโดยการท่องเที่ยวนะครับก็จะทำให้ หากสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวเนี่ย มีความสมบูรณ์และทันสมัยเนี่ยก็จะทำให้เมืองและก็ประเทศกลายเป็น จุดหมายปลายทางทางด้านการท่องเที่ยวระดับโลกได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีทฤษฎีการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะครับ การรวมธุรกิจและบริการต่างๆไว้ในคอมเพล็กซ์เดียวกันก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพ และการใช้จ่ายของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีทฤษฎีหุ้นส่วนภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงรัฐเข้ามาร่วมด้วยนะครับรัฐเข้ามาดูแลเนี่ยนะครับก็จะทำให้ เอ่อ เป็นการกระตุ้นให้ภาคเอกชนเนี่ยได้ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาร่วมลงทุนมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนทฤษฎีค้านเนี่ยเราก็พบว่ามันมีทฤษฎีหลายทฤษฎีนะครับเช่นทฤษฎีการ แตกสลายของสังคมนะครับก็พบว่าการมีสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย โดยเฉพาะการส่งเสริมการซีโนเนี่ยเป็นคาสิโนบนดินนะครับไม่ใช่คาสิโนออนไลน์นะครับเป็นส่วนสำคัญของการมอมเมาคนในสังคมให้เล่นการพนันนะครับ การติดการพนันที่แพร่หลายในหมู่ประชาชนเนี่ยอาจทำให้เกิดความสามัคคีของสังคมลดลง ส่งผลให้เกิดปัญหาครอบครัว ความขัดแย้งของสังคมและอาชญากรรมเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในกรณีที่ผู้ติดการพนันมีปัญหาทางด้านหนี้สินนะครับ แล้วก็มีทฤษฎีกิจกรรมประจำวันอาชญากรรมนะครับคืออาชญากรรมจะเกิดขึ้นเมื่อมีผู้กระทำผิดที่มีแรงจูงใจ มีเป้าหมายที่เหมาะสมนะครับและขาดการควบคุมดูแล กรณีสถานบันเทิงครบวงจรที่มีการพนันมีผู้คนหนาแน่น มีการหมุนเวียนของเงินพนันเป็นจำนวนมากในแต่ละวันนะครับอาจเป็นสถานที่ดึงดูดสำคัญการฟอกเงิน เป็นแหล่งกำเนิดของการฉ้อโกงและก็การก่อหนี้นอกระบบนะครับ นอกจากนี้ก็มีทฤษฎีขัดแย้งทฤษฎีความเครียดนะครับเช่นอาจจะมี เรื่องของการ เครียดทางการเงินนะครับมีการสูญเสียเงินจากการพนันอาจทำให้เกิดพฤติกรรมอาชญากรรมเช่นการฉ้อโกงการก่อหนี้ การกู้หนี้นอกระบบการลักพาตัวเรียกค่าไถ่นะครับตลอดจนการทำผิดกฎหมายอื่นๆนะครับ มีทฤษฎีหน้าต่างแตกนะครับก็คือหากปล่อยให้เกิดอาชญากรรมเล็กๆขึ้น เช่นการพนันผิดกฎหมายหรือการโกงภายในคาสิโน โดยไม่มีมาตรการควบคุมที่มีประสิทธิภาพ มีการปล่อยปละละเลยของเจ้าหน้าที่ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็อาจจะนำไปสู่การก่อตัวของเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีทฤษฎีทางด้านสาธารณสุขนะครับชี้เห็นว่าการติดการพนันเนี่ยเป็นปัญหาสาธารณสุขนะครับ การเพิ่มจำนวนคาสิโนมากขึ้นในคอมเพล็กซ์ เพื่อความบันเทิงหลายๆแห่งเนี่ยการพนันก็จะขยายวงกว้าง ประชาชนในสังคมก็จะถูกมอมเมานะครับมีการติดการพนันอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต เกิดปัญหาด้านการครองชีพมีหนี้สินล้นพ้นตัวและมีความขัดแย้งภายในครอบครัวนะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนะครับระหว่างทฤษฎีที่สนับสนุน กับทฤษฎีที่คัดค้านเนี่ย ก็จะพบว่ามีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนนะครับจุดแข็งคือมีการจ้างงานเกิดขึ้นในหลายภาคส่วนนะครับมีการก่อสร้าง มีการโรงแรมและการค้าปลีกแต่ทั้งนี้ต้องมีความชัดเจนเกี่ยวกับสัดส่วน การใช้แรงงานไทยแล้วก็ประเภทของงานนะ มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเกิดรายได้จากการท่องเที่ยวภาษีและกิจกรรมทางธุรกิจนะครับ เกิดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทำให้ระบบขนส่งและสาธารณูปโภคดีขึ้นนะครับ เกิดการพัฒนาเมืองช่วยฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรมแล้วก็ดึงดูดการลงทุนใหม่ๆเกิดความเจริญของชุมชนในบริเวณนั้นตามมาทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการคัดเลือกและกำหนดสถานที่นะครับ แล้วก็เกิดการสร้างแหล่งรายได้ที่หลากหลายนะครับอาจช่วยลดการพึ่งพาอุตสาหกรรมดั้งเดิมเช่นการเกษตรหรือการผลิตนะครับ และหากประสบความสำเร็จจะทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยว ที่ดึงดูดให้ผู้คนมาจากที่ต่างๆทั้งในระดับภูมิภาคและก็ในระดับโลกนะครับ แต่สิ่งที่คาดว่าจะเกิดนี้ต้องใช้เวลาในการดำเนินการเป็นเวลานานหลายปีนะครับ ส่วนจุดอ่อนมีหลายประการนะครับก็คือหนึ่งต้องใช้เงินลงทุนสูงมีความเสี่ยง อาจประสบภาวะขาดทุนนะครับสองมีความไม่แน่นอนของตลาด รายได้อาจผันผวนจากวิกฤตเศรษฐกิจหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ แล้วก็การแข่งขันของ ของคาสิโนออนไลน์นะครับ สามผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็คือมีการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่อาจทำลายทรัพยากรธรรมชาติ การก่อสร้างขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ทำลายน้ำ อากาศป่านะครับแล้วก็มีเรื่องความท้าทายด้านกฎหมายนะครับต้องมีการควบคุมที่เข้มงวดเพื่อป้องกันการทุจริตและการฟอกเงินนะฮะ อีกประการนึงคือสร้างปัญหาทางสังคมนะครับเกิดปัญหาติดการพนันอาชญากรรมและความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับ และอาจถูกต่อต้านโดยเฉพาะในสังคมที่มีค่านิยมเคร่งครัด ด้านศาสนาและก็ ศีลธรรมนะครับนั้นโดย เวทโดยรวมแล้วนี่ก็คิดว่า ว่าแม้ว่าปัญหาทางเศรษฐกิจจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะครับทั้งหมดตามความมุ่งหมายเนี่ยแต่ก็จะต้องแลกกับปัญหาต่างๆทางสังคม อย่างยากที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ การเกิดขึ้นของอาชญากรรมในลักษณะต่างๆเนี่ย ตลอดจนปัญหาความเสื่อมทางศีลธรรมและค่านิยมของสังคมนั้นๆเนี่ยจะตามมาแล้วก็จะสะสมมากขึ้น สำหรับสังคมไทยเองเนี่ยความเป็นประเทศและ เมืองแห่งพุทธศาสนาก็จะมัวหมองนะครับกลายเป็นเมืองที่สนับสนุนให้คนส่วนหนึ่งในชาติต้องยังชีพ หรือมีอาชีพโดยอาศัยการพนันและมีบางส่วนที่ติดการพนันนะครับ แล้วก็โดยสำคัญเป็นแหล่งดึงดูดให้กลุ่มที่แฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเล่นพนัน นำเงินที่ผิดกฎหมายมาฟอกนะครับแปลงเป็นเงินที่ออกมาจากคาสิโนอย่างถูกกฎหมาย และหากการบังคับใช้กฎหมายของพนักงานเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบธุรกิจหย่อนยานเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาทางสังคมที่ยากจะแก้ไขตามมาด้วยความสูญเสียทางเศรษฐกิจนะครับ รายได้ที่ประเทศจะได้จริงที่คาดไว้ก็จะลดน้อยลงแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อความอยู่รอดของธุรกิจ นะครับตลอดจนเกิดความเสื่อมทรามของเมืองพื้นที่คาสิโนแล้วก็ชุมชน ตามมา โดยลำดับนะครับนั้นประเมินในส่วนนี้ก็พบว่ามันเป็นนโยบายที่รัฐบาลไม่ควรทำเพราะว่า ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ได้น้อยแล้วก็ไม่แน่ว่าจะได้ต่อเนื่องนะแต่จะมีผลเสียอย่างแน่นอนตามมาแล้วก็มีแนวโน้มจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อเสนอก็คือรัฐบาลก็อาจจะยุติหรือว่าชะลอเรื่องนี้ไปก่อนนะครับ ไม่นำร่างกฎหมายเข้าสู่สภานิติบัญญัตินะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือเราประเมินจาก empirical evidence คือเราประเมินจากหลักฐาน กรณีของประเทศต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็อันนี้เราก็พบหลายอย่างนะครับว่าที่อเมริกานี่ก็ก็ work นะครับโดยเฉพาะที่ลาสเวกัสเนี่ยนะครับลาสเวกัสก็มีคนมาท่องเที่ยวเป็น หลายสิบล้านคนต่อปีนะครับแต่ที่มันไม่ work ก็ที่นิวเจอร์ซีย์นะครับก็ ก็ในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันสิบ นะครับ เพราะว่ามันมีการแข่งขันเยอะนะครับแล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็มีการลงทุนตลอดจน การบริหารที่ผิดพลาดนะครับที่อังกฤษหรือสหราชอาณาจักรนี่ก็ก็ เอ่อ มีปัญหาเรื่องเอ่อ การพนันออนไลน์ที่เข้ามาแย่งส่วนเติบโตนะครับแล้วก็ทำให้เอ่อ รวมทั้งมีผู้เล่นจากต่างประเทศด้วยนะครับนั้นถึงแม้ถึงแม้จะมีสถานบันเทิงแบบครบวงจรเนี่ยแต่ว่าแต่ว่า ก็ก็รายได้ลดลงนะครับสวีเดนนี่รัฐก็เป็นเจ้าของเองนะครับก็กำกับดูแลได้ดีพอสมควรนะครับ แอฟริกาใต้นี่ทำมานานแล้วนะครับก็ก็ประสบความสำเร็จนะครับมีรีสอร์ทคาสิโนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เป็นจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ นะครับอเมริกาก็ดีอังกฤษก็ดีสวีเดนแอฟริกาใต้เนี่ยเป็นตัวอย่างของประเทศที่ที่กำกับดูแลการพนันอย่างมีความรับผิดชอบนะครับ ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีมาตรการในการ จำกัดการใช้จ่ายมีการประเมินความเสี่ยงมีการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ นะครับแต่ที่ออสเตรเลียก็เป็น อีกอีกประเทศหนึ่งนะครับซึ่ง ซึ่งช่วงแรกก็ดีนะครับแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่อง เรื่องการฟอกเงินผ่านคาสิโนนะครับทำให้ เอ่อ ทำให้สถานคาสิโนต้องสูญเสียใบอนุญาตชั่วคราวไปนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือนะครับถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเข้ามาควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับตอนหลังก็มีปัญหาเรื่องเครื่องสล็อตเนี่ยกระจายไปทั่วประเทศเลยนะครับทำให้เกิดการการพนันในระดับชุมชนนะครับนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมออสเตรเลียนี่มี เป็นกรณีที่ทั้งมีความสำเร็จแล้วก็แล้วก็ความล้มเหลวนะครับแต่กับสำหรับในเอเชียเนี่ยนะครับที่สิงคโปร์ก็ ดูว่าจะดีนะครับมีสองแห่งนะครับแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่อง มีปัญหาเรื่องเอ่อ เรื่องการฟอกเงินนะครับมีปัญหาเรื่องการฟอกเงินนะครับแต่สิงคโปร์ก็พยายามแก้ไขนะครับโดยการ มีกำหนดกำหนดลงโทษที่รุนแรงขึ้นนะครับมีมาตรการการฟอกเงินมีการตรวจสอบตัวตนข้อเท็จจริงของลูกค้านะครับ แล้วก็มีการดูเรื่องเกี่ยวกับการโฆษณาคาสิโนแล้วก็กำกับดูแลธุรกิจนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นประเทศแรกที่ใช้มาตรการคุ้มครองผู้บริโภคโดยมีการเก็บค่าธรรมเนียมเข้าเล่นคาสิโนนะครับสำหรับพลเมืองแล้วก็ผู้พำนักถาวรนะครับเพื่อลดการเล่นพนันเกินตัวนะครับ เอ่ออย่างไรก็ตามครับสิงคโปร์ก็มีปัญหาฟอกเงินอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับมี มีเรื่องคิดเป็นเงินถึงประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สองพัน ล้านดอลลาร์สิงคโปร์นะครับกระบวนการฟอกเงินนี้ก็หมายถึงการฝากเงิน ที่มาจากแหล่งผิดกฎหมายเข้าไปในคาสิโนนะครับผ่านการเดิมพันแล้วก็ ออกมาเป็นเงินที่เหมือนกับถูกกฎหมายแล้วนะครับนั้นทางการสิงคโปร์ก็ตรวจพบเครือข่าย ฟอกเงินผ่านการสืบสวนเชิงลึกนะครับมีการติดตามธุรกรรมที่ผิดปกตินะครับแล้วก็มีความร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะครับอันนี้ก็ต้อง ก็เป็นปัญหานะครับก็ สิงคโปร์ส่วนเวียดนามนี่ก็เอ่อ ก็เอ่อ มีปัญหาเรื่องคนออกไปเล่นนอกประเทศนะครับนะครับ มีคนออกไปเล่นนอกประเทศแล้วก็มีปัญหาเรื่องการพนันผิดกฎหมายมีปัญหาเรื่องการฟอกเงินนะครับ มีการเดินทางข้ามพรมแดนไปเล่นการพนันนะครับโดยเฉพาะเข้าไปในกัมพูชานะครับ ของฟิลิปปินส์และก็ของมาเลเซียนี่ก็ เช่นเดียวกันครับก็เป็นเป็นเป็นประเทศที่มีปัญหานะครับคือใน ในภาพรวมในในเอเชียเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อสิงคโปร์เนี่ยมีคาสิโนสองแห่งฟิลิปปินส์ มีคาสิโนเปิดอย่างถูกกฎหมายยี่สิบแห่งมาเลเซียมีแห่งเดียวนะครับเวียดนามตอนนี้มีเจ็ดแห่งนะครับลาวมีสี่แห่งกัมพูชามีหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งนะครับ มาเก๊ามีสี่สิบเอ็ดแห่งนะครับแต่ว่ากรณีของฟิลิปปินส์มาเลเซียนี้ก็ถือว่า ถือว่า มีปัญหานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในส่วนของของฟิลิปปินส์นี่ก็อย่างที่ทราบมาแล้วนะครับนั้นในในภาพรวมเนี่ยนะครับก็ ทั้งในเชิงทฤษฎีและในทางหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยนะครับ เอ่อ กรณีศึกษาในหลายประเทศที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมาสู่ข้อสรุปของการประเมินได้ว่า นโยบายเนี่ยเป็นนโยบายที่หากหากมีการดำเนิน งานในระยะแรกเนี่ยนะครับก็อาจจะมีผลได้นะครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปอีกอีกระยะหนึ่งเนี่ยจะเริ่มมีปัญหาตามมาแล้วก็มีแนวโน้มทวีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปัญหาก็อาจจะขยายกลายเป็นระดับประเทศนะครับแล้วก็มีผลต่อ ค่านิยมของสังคมที่เสื่อมทรามลงนะครับแล้วก็อาจเป็นเป็นประเด็นของความขัดแย้งนะครับเอ่อแล้วก็ต้องเผชิญกับเรื่องคาสิโน เอ่อออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของปัญหาใต้ดินซึ่งรัฐบาลก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้นะครับนั้นภาพรวมเนี่ยก็อาจจะสรุปได้ว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่รัฐบาล ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียแล้วก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีปัญหาต่างๆตามมามากขึ้นนะครับอาจจะลุกลาม ขยายวงกว้างมาเป็นปัญหาระดับชาตินะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในในรายงานนี้ก็เสนอว่าหากรัฐบาล เอ่อ go ahead นะครับ ไม่ยินยอมจัดทำประชามตินำเรื่องเข้าสภาต่อไปเนี่ยนะครับนะครับก็อาจจะต้องเอ่อ มุ่งเน้นไปที่ต้องมีการปรับปรุงนะครับร่างกฎหมายนะครับคือต้องมีการเพิ่ม การให้ความสำคัญไปที่มาตรการในการแก้ปัญหาสังคมและก็อาชญากรรมนะครับแล้วก็ความพยายามในการเพิ่มประโยชน์ในทางเศรษฐกิจให้มากที่สุดนะครับเพื่อลดความเสี่ยงทางสังคมและก็สิ่งแวดล้อมอื่นๆด้านที่เกี่ยวข้องนะครับ ในรายงานก็เสนอหลายนโยบายนะครับเช่นนโยบายเสริมความปลอดภัยทางสังคมและป้องกันอาชญากรรมนะครับก็มีมาตรการการควบคุมการเข้าถึงและข้อจำกัดในการให้บริการนะครับ มีโครงการลดผลกระทบจากการพนันระดับประเทศนะครับ มีการบังคับใช้กฎหมายและการป้องกันอาชญากรรมนะครับแล้วก็มีการมีมาตรการเกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานและก็ป้องกันการแสวงหาประโยชน์นะครับ มีมาตรการในการบรรเทาผลกระทบต่อชุมชนนะครับ นอกจากนี้ก็มีการเสนอให้มีการออกกรอบกฎหมายและการกำกับดูแลที่เข้มแข็งนะครับเช่นมีการจัดตั้งหน่วยงานกำกับดูแลอิสระเรื่องการออกใบอนุญาตการปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วก็ความโปร่งใสทางการเงินนะครับแล้วก็ขอให้มีมาตรการป้องกันการฟอกเงินนะครับ แล้วก็มีมาตรการป้องกันความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ และการจัดสรรรายได้นะครับเช่นมีการนำรายได้จากภาษีบางส่วนเนี่ยไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาและก็สวัสดิการสังคมนะครับการให้สิทธิประโยชน์แก่ธุรกิจท้องถิ่นนะครับแล้วก็จำกัดจำนวนคอมเพล็กซ์เพื่อความบันเทิงนะครับแล้วก็มีมาตรการทางคุ้มครองทางสังคมนะครับเช่นจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ติดการพนันนะครับส่งเสริมการจ้างงานในท้องถิ่นนะครับกำหนดนโยบายการพนันอย่างมีรับผิดชอบนะครับมีโปรแกรมกีดกันตนเองข้อจำกัดอายุ และการรณรงค์ให้ความรู้ประชาชนนะครับนอกจากนี้ก็ควรจะมีกลยุทธ์ด้านสิ่งแวดล้อมและการวางผังเมืองนะครับเช่น กำหนดให้ต้องมีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมก่อนอนุมัติโครงการนะครับ ใช้มาตรฐานการก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับพัฒนาเมืองอย่างสมดุลนะครับแล้วก็ออกแบบระบบขนส่งที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้มีความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆนะครับ เช่นการสนับสนุนให้ชุมชนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับ ส่งเสริมมาตรฐานแรงงานที่เป็นธรรมนะครับแล้วก็มีการประเมินผลกระทบ ทางสังคมและเศรษฐกิจเป็นระยะนะครับ ตลอดจนมีการบริหารความเสี่ยงแล้วก็แผนรับมือวิกฤตนะครับเช่นพัฒนาแผนสำรองทางเศรษฐกิจนะครับ ตรวจสอบสถานะทางการเงินของนักเงินลงทุนและผู้พัฒนาโครงการนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงกฎหมายให้ยืดหยุ่นเป็นไปตามสถานการณ์นะครับ ส่วน วัตถุประสงค์และเป้าหมายของนโยบายก็ควรกำหนดให้ชัดเจนและมีความครอบคลุมนะครับ ร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงเนี่ยควรจะระบุให้ชัดเจนครับว่าควรมุ่งเน้นไปที่หนึ่ง การกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจและการลงทุนจากต่างประเทศพร้อมทั้งกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมนะครับ สองเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของไทยนะครับไม่พึ่งพาการพนันเพียงอย่างเดียวนะครับสามปกป้องสวัสดิการสังคม ด้วยมาตรการป้องกันปัญหาการติดการพนันอัด อาชญากรรมและความเหลื่อมล้ำนะครับสี่ส่งเสริมการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน เพื่อลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับและห้าสร้างระบบกำกับดูแลที่เข้มแข็งเพื่อป้องกันการทุจริต การฟอกเงินและก็กิจกรรมผิดกฎหมายนะครับ ก็ขอสรุปว่าในภาพรวมเนี่ยนะครับ รายงานนี้เสนอ สรุปผลการประเมินนโยบายนี้ว่า เป็นนโยบายที่รัฐบาลไม่ควรทำเพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียนะครับ ได้น้อยและไม่แน่ว่าจะได้ต่อเนื่อง แต่จะมีผลเสียอย่างมากและมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ รัฐบาลจึงควรยุติหรือชะลอเรื่องนี้ไปก่อนนะครับ นะไม่นำร่างกฎหมายเสนอเข้าสู่สภานิติบัญญัตินะครับอย่างไรก็ตามหากรัฐบาลจะผลักดันนโยบายนี้เป็นกฎหมายนะครับ ก็ขอแนะนำว่า ก็ต้องพัฒนาร่างกฎหมายนี้ในเชิงนโยบายนะครับ รัฐบาลก็ควรจะต้องดำเนินการโดยเน้นมาตรการที่สำคัญก็คือการเพิ่มการให้ความสำคัญไปที่มาตรการในการแก้ปัญหาสังคมและอาชญากรรมนะครับและมาตรการอื่นๆที่มุ่ง การเพิ่มประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้มากที่สุดนะครับตลอดจนมีมาตรการเพื่อลดความเสี่ยงทางสังคมและสิ่งแวดล้อมอื่นที่เกี่ยวข้องครับเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อ ประชาชนประชาชนสังคมและก็ประเทศ อย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับรายละเอียดเนี่ยนะครับผมได้ทำเป็นเอกสาร รวมทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบหน้านะครับก็คง ขอใช้เวลาแค่นี้นะครับในการอธิบายโดยสังเขปนะครับเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดทางด้านเวลาแล้วก็แล้วก็ เราหมดเวลาแล้วด้วยนะครับก็ก็ขอยุติเพียงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ